ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน บางคนเริ่มทำอะไรใหม่ๆครั้งแรกในชีวิต ก็อาจจะไม่ถูกใจไม่ได้ดังใจ แล้วก็เสียขวัญในชีวิตไปเลย หรือล้มเลิกไปเลยก็ได้ เพราะคิดว่าตนเองนั้นทำมันไม่ได้ดี อาตมาอยากจะแนะว่าทุกคนนั้นล้วนแล้วจะต้องฝึกฝน แล้วเมื่อฝึกฝนไปเรื่อยๆย่อมดียิ่งขึ้นทุกๆคน ดังนั้นจึงอยากจะแนะว่าอย่าเพิ่งไปถอดใจ มองว่าครั้งนี้ไม่เป็นไร ครั้งต่อไปมันต้องดีกว่าเดิมแน่ โยมจำไม่ได้เหรอ สมัยตอนโยมเกิดมาเป็นเด็กๆเนี่ย กว่าเราจะลุกขึ้นเดินได้เนี่ย เราต้องล้ม เราต้องคลานกี่ครั้ง และแม้กระทั่งเราเดินได้บางทีแล้วเราต้องล้มกี่ครั้งกว่าเราจะไม่ล้ม กว่าจะชำนาญมีการทรงตัวหรือเอามือคว้าอะไรได้อย่างดี นั่นคือประสบการณ์ ต้องเก็บประสบการณ์แล้วก็ความมั่นใจนั้นจะขึ้นมาเป็นลำดับ และที่สำคัญต้องให้กำลังใจตัวเอง เราต้องให้กำลังใจตัวเอง อย่าดูถูกตัวเอง ทุกๆคนมีคุณค่า อาตมาเน้นบ่อยๆ ทุกๆคนมีคุณค่าในตัว มีอยู่ทุกคน เรามี skill ความสามารถทุกอย่างอยู่ในใจของเรา แต่เราจะปลดล็อกมันออกมาใช้ได้ ส่วนหนึ่งคือเราต้องมีพลังของใจ จากการฝึกฝนในการทำสมาธิ แล้วมันจะเป็นกุญแจไข จิตใจของเราให้ดึงความสามารถออกมา ความเป็นเลิศออกมาจากจิตใจของเราได้ ดังนั้นอย่ามัวไปหวาดผวาหรือหวาดกลัวหรือว่าหวั่นไหวหรือขวัญผวา จากการลงมือทำอะไรเริ่มต้นอะไรครั้งแรกๆในชีวิต อย่าไปมองเช่นนั้น มันเป็นการเริ่มต้น มันเพิ่งเริ่มคลาน แต่เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็เดินได้ ดังนั้นแล้วตั้งใจไว้ใหม่ แล้วอย่าไปหวาดผวา ตั้งจิตไว้ให้ดีจากการทำสมาธิ แล้วลุกขึ้นมา เพื่อที่จะเดินต่อไป วันนี้ยังเดินไม่ค่อยดี วันต่อไปมันก็ดีขึ้น วันต่อไปเผลอๆวิ่งได้ แต่อย่าเพิ่งวิ่งเร็วนัก เดี๋ยวมันจะล้มไม่เป็นท่า สมาธิทำให้เรานั้นมีสติแล้วเกิดปัญญาขึ้นด้วย สร้างความสามารถสร้างความเป็นเลิศให้กับจิตของเรา ดังนั้นแล้วเริ่มต้นตั้งมั่นให้ดีให้กำลังใจตนเอง ทุกคนพัฒนาได้ สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร